อันนี้กองเชียร์หมู่3นะคะ อันนี้ฝีพายด้วย เชียร์ด้วย มีแต่คนสวยๆนะคะ
อยู่ร่องแดง เก้าอยู่ร่องน้ำเงิน
เอาแม่กองเชียร์แม่
เอาก่อน
เอานาลานาลานาลาเชียร์เร็วเชียร์เต้นเชียร์เอาเต้นเต้นเต้นสวยๆเอาบึดจำบึดบึดจำบึดเอา เอาบึดจำบึดเอา เอาบึดจำบึดมาแล้วพูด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 เรียกมาแล้วเอาเต้นบึดจำบึดเร็ว เอามามามาสัญญาเร็วเร็วเร็ว เอ้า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  เอ๊น้องจากน้องจากน้องเก่งน้องจากน้องเก่งน้องจาก อ้าว อุ้ย
ไม่ต้องตัดสินด้วยภาพช้านะครับหมู่9 B เข้ารอบรองไปเลยนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับหมู่9อีกทีมนะครับหมู่9 A พบกับหมู่6 B นะครับ ให้มาจับลำเรือแล้วก็ ล่องน้ำเลยนะครับ หมู่9กับหมู่6นะครับหมู่9กับหมู่6คือสิไม่เป็นผีไม้ตัวนี้นะ ตัวนี้เทพหมู่9นะครับ หมู่9หมู่9มาจับฉลากว่ายน้ำต่อเลยนะครับ
พญายสั้น พญายสั้นคือบ่พ่ายวะพญายสั้น
หมู่เก้าเอได้ ที่สองได้ ส่วนหมู่หกนะครับ ได้เบอร์5นะครับเบอร์5ลำน้ำแดงนะครับลำน้ำแดงนะครับ คู่นี้สูสีครับให้ดูฝีพายก่อนนะครับให้ดูฝีพายก่อน
<laughs> โอ้ยฝีพายมาแต่ตั้งไกลกับว่าให้เข่าเส้นไส้เนาะ มาจาก VIP มาจากเพชรบูรณ์อย่างดีสำนะ
คู่ที่2บ้านหนองจอกกับบ้านดงเค็งเนาะค่ะหมู่7กับหมู่9บ้านดงเค็งชนะ หนองจอกเนาะค่ะอนงค์ Channel กราบสวัสดีค่ะ
ให้ดูฝีพายกันก่อนนะครับดูฝีพายกันก่อนนะครับ